สวัสดีพ่อค้าและแม่ค้ามือใหม่ด้วยนะคะ และในวันนี้ทาง One Shop ขอแนะนำซุ้มตัวที่ขายดีที่สุดในร้าน นั่นก็คือซุ้มสีเหลืองตัวนี้เลยค่ะ ตัวหน้าต่างสามารถเปิดออกได้3ด้านและตัวหน้าต่างก็ยังเป็นหน้าต่างบานพับตัวบานไม้ของเราทำมาจากวัสดุคุณภาพดีแข็งแรงและทนทานซุ้มสวยแล้วเรายังมีไฟห้อยเชือกมินิมอลให้สวยๆแบบนี้อีก ใครงบน้อยงบประหยัดมาหา One Shop ได้เลย และแค่นั้นก็ยังไม่หมดภายในซุ้มของเรายังมีซิงค์ล้างของและชั้นวางของให้อีก บอกได้คำเดียวเลยค่ะว่าครบเครื่องมากหากใครกลัวร้อนซุ้มของเรายังติดฉนวนกันความร้อนให้อีกด้วย ตัวหน้าต่างก็ยังเปิดออกสามด้าน อากาศถ่ายเทสุดๆ ตัวซุ้มของเรายังมีป้ายเอาไว้ติดชื่อร้านให้อีกด้วยนะคะ เราได้มีรูปให้ลูกค้าด้วยปึ้งแล้วก็นี่ค่ะปึ้งแล้วก็นี่อีกเลยปึ้งและหากใครสนใจซุ้มคุณภาพดีและราคาถูกต้องที่นี่ถูกและดีที่ One Shop